อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาแมคโครนะครับ โรเบโก้ครับ มาร์คทีครับ คันนี้ เจ้าของขับเองครับ ซื้อมาจากท่าเรือเลยครับ รถใช้งานมาแล้ว4 ปีครับ คันนี้ มีใบซื้อขายครับคันนี้ มาดูหน้างานเราดีกว่าครับ ดูหน้างานไปด้วยดูแมคโครไปด้วยครับ เห็นเจ้าของบอกว่าอยากขายครับ อยากขายไปซื้อซานี่ว่างั้น เขาเปิดราคาไว้ที่800,000นะครับ มาดูกันมุมนี้ครับ มาอยู่ไทยได้4 ปีครับคันนี้ ที่แรกไปซื้อมาล้านสามนะครับคันนี้ ซื้อจากท่าเรือเลย เจ้าของขับเองครับ ขับมือเดียวด้วย ก็เอวก็หลวมนิดหน่อยครับ ผมว่าเอวหลวมหน่อยนึงนะ อย่างว่านะครับ รถก็หลายปีแล้ว ถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามได้ครับ 0980976197 นะครับ นี่ครับ ก็เปิดราคาไว้ที่ 800,000 ครับ น่าจะต่อรองได้นะ รถบ้านครับ รถบ้าน ฝากไว้อีกคันครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ